สวัสดีครับวันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูหมายที่ผมยกปูนะครับ ดักไอ้งูดักไอ้งูนี่อันนี้เป็นปากอ่าวนะครับปากอ่าวทะเลนะครับ ปากสวน แถวหนองหอมนะครับ นี่เป็นบรรยากาศตอน 5 โมงนะครับ เดี๋ยวจะพา เพื่อนๆไปดูนะครับตอนนี้เป็นสะพานนะครับ สะพานข้ามระหว่างแม่น้ำนะครับ จากที่บ้าน อยู่ตรงนู้นนะครับ ตรงนั้นเป็นวัด นี่เป็น ทะเลนะครับ เดี๋ยวเราไปที่หมายปูกันเลยนะครับ ตรงนี้เป็นหมาย กุ้งกุลาดำนะครับ มีกุ้งกุลาดำแล้วก็มีปูด้วยครับ ตรงนี้แต่ว่าตอนนี้น้ำมันขึ้นแล้วนะครับ หมายนี้ถือว่าใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีก ที่หนึ่งนะครับ อีกหมายหนึ่ง หมายตรงนี้ก็ใช้ได้เลยนะครับ เป็นบ่อเลี้ยงปูเก่าของเขานะครับ เป็ดน้ำนะครับ สีขาวๆตัวนั้น อยู่ตรงนั้นนะครับ เป็ดน้ำ ตัวนี้ก็ หมายนี้จะเป็นหมายปูแดงนะครับ โอเคครับ ถึงหมายแล้ว นะครับ นี่เป็นที่เขาเลี้ยงหอยนางรมนะครับ เป็นแพหอยนางรม หมายจะอยู่ข้างล่างนะครับ ตรงที่เราเห็นเป็นกระจุกกระจุกแบบนั้นนะครับ เขาก็ดักปูเหมือนกันนะครับ ดักปู เขาจะลงตอนค่ำๆหน่อยนะครับ บ้านเขานะครับ ตา จะมาดักเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเขาลงตอนค่ำๆหน่อย ตอนนี้น้ำกำลังจะขึ้นนะครับ น้ำกำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว บรรยากาศทะเลนะครับ ตรงนี้ถือว่าหมายใช้ได้นะครับ ที่ผมมาดักไอ้โง่ไว้ ครับผม เดี๋ยวผมจะไปที่หมายตรงนู้นเลยนะครับ จะลงยกไอ้โง่ แล้วก็เดี๋ยวยังไงติดตามรอชมคลิปต่อไปนะครับ เพราะว่าลงยกไอ้โง่ไม่มีผู้ช่วยถ่ายให้นะครับ เดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปนะครับ ติดตามได้ในคลิปต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ครับ ครับ